I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม หายไป2วันนะ หายไป2วันกว่าๆก็ ไปตามเก็บฝากระป๋องมานั่นแหละครับ แต่ว่าแค่ไม่ได้ทำคลิปนั่นเอง ฝาตอนนี้มีอยู่ประมาณ เอ๊ะ อันนี้มัน 1,458 แต่ที่รถมีอีก200กว่านะ เดี๋ยวประมาณ 1,600 หน่อยๆมั้งครับ จะทันหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ ไอ้ฝา คะแนนแต้ม cover อยากได้วงล้อ คือก็มีหลายคนบอกว่าจริงๆมันก็ไม่คุ้มนะ ไปเอาตู้สล็อตดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนด้วย เพียงแต่ว่าผมแค่อยากได้เฉยไง เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสุ่มได้จีโนมใช่ไหม สุ่มได้วันละครั้ง น่าจะอย่างนั้นนะครับ <laughs> คือที่พูดมานี่คือยังไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะ แต่ว่าเหมือนจะสุ่มของได้ แต่ว่าของในนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยว ต้องไปลุ้นอีกทีนะครับ ตอนช่วงวันท้ายๆ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ3วันกับอีก กี่ชั่วโมงอะ10กว่าชั่วโมง ก็น่าจะ ได้มั้งนะครับ หรืออาจจะต้องเสียเงินอีกสักนิดนึงอะเดี๋ยวดูอีกทีนึง ถ้าวันนี้ได้ถึง 7,000 ก็แค่ขาดอีกแค่500นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คงต้องไปตามเก็บฝากันใหม่ สะสมให้ได้10,000ฝากันใหม่ นะ ลุ้นกันต่อไปนะครับ อนาคตผมว่าฝากระป๋องก็น่าจะมีแบบของรางวัลเข้ามาเพิ่มอีก แน่ๆเลย แต่กว่าจะเล่นมาถึงจุดนี้ได้ก็ใช้ระยะเวลาในการเล่นค่อนข้างนานนะ เผื่อใครแบบว่าต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ อันนี้ผมเล่นไปด้วยเติมไปด้วยอ่ะ มันก็เลยกะระยะเวลาให้ไม่ถูกนะ แต่ถ้าเราแบบเป็นสายฟรีจริงๆก็สัก ปีครึ่ง2ปีก็น่าจะถึงประมาณนี้ได้ส่วนหนึ่ง แต่มันจะช้ากว่าผมหน่อยตรงที่ว่าถ้าสมมติเป็นสายฟรีจริงๆนะ สมมติเป็นสายฟรีจริงๆเนี่ย จะไม่สามารถใช้เขาเรียกว่าอะไรตั้งเครื่องย่อยรีไซเคิลได้2เครื่องเหมือนผมนะ ถ้าเราเติมมันก็จะสามารถวางได้2เครื่องแล้วมันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ เครื่องรีไซเคิล2เครื่องเนี่ย คือเราสามารถย่อย พวกโทรศัพท์อุปกรณ์ไฟฟ้าแบบนี้เห็นไหมเนี่ยพอมี2เครื่องใช่ไหม ก็เลยจะมีพลาสติกได้ไวกว่าคนอื่นที่แบบเป็นสายฟรีหน่อย พวกพลาสติกนะครับ เลนส์กล้องอะไรอะบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ไดโอดอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าบางทีเราก็ไปเก็บกล้องใช่ไหมเก็บ อะไรกันมันมีอะไรบ้างนะ มีกล้องมีโทรศัพท์ นะครับ มีไฟฉาย บาบาบาเนี่ยเอามาย่อยก็มีโอกาสได้ของพวกนี้ไง ยิ่งเราย่อยเยอะมันก็มีโอกาสได้เยอะนะครับ วันนี้จะไปทำอะไรวันนี้เดี๋ยวจะไป เก็บฝาละโมบ สักรอบหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปั่นสล็อตกันนะ เดี๋ยว2รอบสุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวผมจะไปตามเก็บเอง แล้วค่อยไปทำคลิปในวันถัดไปโน่นเลยนะครับ ช่วงนี้อาจจะได้ลงคลิปประมาณวันเว้นวันนะทุกคนสำหรับเกม Last Day นะครับอาจจะไม่ได้ลงทุกวันนะ ก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับใครที่แบบงงเรื่องไหนอะไรยังไงลอง ย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะวิธีจะแบบ ดูว่ามันจะต้องทำอะไรยังไงเช่น จะเข้าโรงงานทิ้งร้างยังไงจะลงหลุมหลบภัยที่โมเตลร้างยังไงก็ลอง search เรื่องที่คนต้องการจะตามหาคำตอบนะครับแล้วตามด้วย Richz9 นะ Richz9 นั่นแหละครับ ก็อาจจะเจอคำตอบที่คุณกำลังตามหาอยู่แล้วเพราะว่าทำไปหลายคลิปเหมือนกัน <laughs> นะครับ มาตามหาฝาก่อนนะจอมละโมบนะครับจากที่ผมสังเกตอะฝามันจะ drop อยู่ประมาณ235ถึง247นะประมาณนั้น หรือเคยเกิน25ไหมไม่แน่ใจจำไม่ได้ เพราะว่า2วันก่อนที่ไปเก็บมาสูงสุดคือ247ดูรอบนี้หัวนี่ก็ วิ่งกันซะแบบ จะวิ่งรอบแมปเลยไหมล่ะเนี่ย จอมโลภนะครับ แต่ผมว่ามันดีนะที่มัน drop ฝาทั้ง200กว่าฝา คือถ้าเราไปตามเก็บตามที่อื่นๆมันจะได้ไม่ได้เยอะเท่านี้หรอก เนี่ยเดี๋ยววันต่อไปผมต้องไป เอาฝาเขาเรียกอะไรนะเอาการ์ดตำรวจนะครับการ์ดตำรวจเอ่ยตั๋วแดงเขียวเหลืองแล้วก็ บังเกอร์ไม่ใช่บังเกอร์สิต้องบอกว่าห้องทดลองท่าเรือนะไปเปิดเอาฝาอีกทุกคน เพื่อที่จะให้ทันแล้วก็เพียงพอกับ วงล้อ นะครับรอบนี้กับอีเวนต์นี้นะ จะได้ไหมก็น่าจะได้ทุกคนแต่น่าจะได้วันหลังๆแล้ว จากการประเมินของผมนะ หรืออาจจะต้องเติมสัก100กว่าบาทอะไรประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวลองมาหมุนกันครับดูซิว่าจะได้อะไรนะ จะได้เอามารีวิวสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนจีโนมที่เก็บไว้ตอนนี้ผมก็เอามาซื้อปลอกคอหนามาแล้วนะ ก็ต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่นะครับ รอบหน้าจะเอาอะไร ไม่โกดังก็น่าจะ ปลาที่ใส่ปลาโต๊ะอันนั้นก็คือแบบ ยังไม่คิดว่าจะอยากได้ตอนนี้ หนึ่งก็คือเราต้องจัดการไอ้เบอร์ลิสนะครับให้ครบเท่าไหร่10รอบก่อนใช่ไหมยังไม่ถึงเลยดังนั้นเนี่ยผมปล่อยผ่านไปก่อนเลยก็ได้ เอาของธรรมดาไปก่อนก็ได้ครับผมไม่ได้รีบไง อีกอย่างก็คือแบบหลายๆช่องเขาได้กันไปแล้วใช่ไหม หลายๆคนอาจจะแบบไปดูมาแล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าการที่เราจะได้โต๊ะซ่อมแซมอาวุธนะครับหรือเราได้โต๊ะซ่อมแซมอาวุธมาใช้งานแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ต้องไปตามหาพวกวัตถุดิบใช่ไหมที่เอามาซ่อมแซมอย่างเช่นน้ำมันชโลมปืนสปริง ชิ้นส่วนโรงงานอะไรแบบนี้อีกใช่ไหม ถ้าเราไม่มีก็คือ ก็จะกลายเป็นโต๊ะ ธรรมดานะครับ ก็ต้องไปขวนขวายตามหาอีกดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเราเอาอันที่เราสามารถใช้งานได้จริงๆมาก่อนละกันนะ อย่างเช่น ที่เก็บปลาอย่างเงี้ยเราจะได้เอามาใช้ใส่ปลานะครับ มีพื้นที่ในการเก็บของมากยิ่งขึ้นรวมทั้งโกดังด้วย โกดังก็คือ เอ้ยไม่ใช่โกดังสิตู้เย็น เอามาใส่อาหารนะครับ ก็น่าจะ มีพื้นที่ในการเก็บของมากยิ่งขึ้นนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสะสมกันไปนะครับ วันละ30 เอ้ย เออ ใช่ วันละ30 จีโนม นะครับ แล้วก็ สู้กับบอสก็จะได้300นะ ตู้เย็นมันเท่าไหร่นะ 2,600 ป่ะ เดี๋ยวค่อยสะสมกันไปนะ ตอนนี้ก็คือเอาปลอกคอน้องหมามาก็ครับเตรียมไว้ 3-4 อันแล้ว เดี๋ยวต้องไปโซนหิมะไปเก็บ หนังสัตว์แดนหิมะมาฟอกเป็นหนังฟอกก่อนด้วยนะ รวมทั้ง ไอ้นั่นอะ อะไรนะ แร่อลูมิเนียมนะครับ มาหลอมแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทุบด้วยนะ ก็เดี๋ยวต้องไปขุดแร่นะครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ขุดเท่าไหร่นะ ไอ้แร่อลูมิเนียม เพราะว่ามันใช้ ไม้ในการเผาผลาญนะ ในการหลอมอะเยอะเหมือนกัน แต่มันก็ ใช้น้อยกว่าทองแดงเนาะ ผมก็เลยใช้เทคนิคในการย่อยแทนครับ คือการจะย่อยเอาแท่งอลูมิเนียมเนี่ย เอากระป๋องเบียร์ไปย่อยก็มีโอกาสได้นะทุกคน หรือเราจะเอากระป๋องสีไปย่อยก็ได้ครับ อาจจะได้แผ่นก็ได้ แผ่นอลูมิเนียม อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละคนด้วยนะ ยิ่งย่อยอันไหนเยอะขึ้นนะครับ ยิ่งย่อยชิ้นไหนมาก มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ drop ของหายากได้มากขึ้นนะ ก็ต้องไปเช็คกันอีกทีว่ามันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับ ในเครื่องรีไซเคิล ไปโอเคเรียบร้อย เมื่อกี้เราไปหาจอมละโมบเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาที่เรืออับปางเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงดิ่งกันไปที่ปั๊มน้ำมันเนาะ เพราะว่าตรงปั๊มน้ำมันเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปปั่นสล็อตกันนะครับ ดูซิว่ารอบนี้เราจะแต้มขึ้นไปถึงที่เท่าไหร่ <laughs> จะได้ประเมินถูกว่าอีก3วันที่เหลือเนี่ย เราควรจะเก็บฝาให้เท่าไหร่นะครับ แล้ววันสุดท้ายเราจะต้องเติมอีกเท่าไหร่ ถ้าต้องเติมจริงๆก็ต้องดูก่อนว่าเติมเท่าไหร่ดีนะครับ ให้มันคุ้มค่า รวมทั้งฝาด้วยเนาะ ช่วงนี้มีอีเวนต์อะไรบ้าง เสบียงมาไหม มีเสบียงก็เหรอ เรืออับปางเสบียงไหม ถ้าเสบียงก็น่าไปลุยตามบังเกอร์อะไรพวกนี้นะ เก็บแต้มเพื่อจะเอากระเป๋าดำนะครับ แต้มเสบียงมาแล้ว ใครสนใจก็ลองลุยดูนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหมุนกันดีกว่า ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่อ่ะ 1,900 แล้วเหรอ หรือวันก่อนผมเอามาใส่ไว้ที่นี่เพิ่มอ่ะ ลองดูปั่นครับ ก็เดี๋ยวปั่นทีละ30แล้วกันนะทุกคน ดูซิว่าจะได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ปั่นไปเรื่อยๆ ถ้าได้อาวุธมาหรือแบบได้แจ็คพอตมาก็ ถ้าอยากได้จริงๆก็อยากได้ปืน จะได้เอาไว้ลุยใน map ยากๆเนาะ Cover แต่จริงๆถ้าเราได้เรียงแบบ3อันอะ มันก็จะได้แต้มเยอะขึ้นนะ ลองดูดิ อย่างถ้าเราได้ ระเบิด C4 เรียงกัน3ลูกก็จะได้ตั้ง100แต้มเลยนะ ได้100 cover ใช่ไหม หรือได้100ฝา แจ็คพอต เอาสีม่วงน่าสนใจสุดแล้วตอนนี้ ถ้าได้นะ เอาได้ด้วยวะ ปืนสกานะครับ เฮ้ย ระเบิด C4 ได้129 cover เมื่อกี้ เอามาเรื่อยๆเลย ก็คือถ้าได้เป็น100เนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้เป็นพันนะ หมายถึงว่ารวมๆแล้วรอบหนึ่งที่เราไปปั่นสล็อตเนี่ย โอกาสที่จะได้แต้มเป็นพันนี่ก็สูงมากๆเลยนะ แจ็คพอตมารอบต่อมาครับ ปืนยิงลูกระเบิดได้ไหม น่าสนใจ เฮ้ย ทำไมไอ้เลนมันไปอยู่อันยากสุดเลยอะ เห็นปะ เลนมันหายากแล้วแต่ผมย่อยกล้องก็ได้มาเยอะนะ เอ้ย ได้ปืนยิงลูกระเบิด เดี๋ยวเอาไว้ลุย 99 เวฟครับ เอาปืนก่อน ปืนไปเก็บไว้ที่บ้าน ไก่2ตัว ได้ 33 cover ถ้ากระป๋องก็ 12 cover ครับ ได้2อันนะ ช่วงนี้หมุนแต่ เอ้ย 3 66 เทปกาว ช่วงนี้หมุนแต่ ตู้สล็อตไปก่อนครับ ก็ตามอีเวนต์ตามช่วงหน้ามันนะ มีกิจกรรมอะไรก็ทำไปครับ อันไหนเรารู้สึกว่าเราไม่ทำก็ได้ อย่างเช่นพวกล่าหัวหรือบททดสอบชุมชนนะเราได้ของแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องมาเล่นก็ได้ หรือจะมาเล่นก็ได้ก็แล้วแต่ ตามสะดวกนะครับ cover เฮ้ย 84 เหรอ Energy Drink นะเมื่อกี้ เป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้เพิ่มพลังงาน ถึงพันไหม <laughs> มันถึงพันไหม รวมๆแล้วถึงพันไหม ไม่น่าถึงเนาะ ต้องไปดูคะแนนรวมอีกที อุ้ยเมื่อกี้ เทป9 3อัน ไก่ 33 อุ้ยเป็น100เหมือนกันนะ เหลือ500ก็ฝาครับตอนนี้ ต้องไปเก็บอีกแล้ว เดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวผมไปเก็บอีก2รอบใช่ไหม มันก็จะได้ประมาณเกือบ500ฝาเนาะ เก็บสัก2วัน แล้วลองมาปั่นอีกรอบหนึ่ง จะถึง500แต้มไหมเนี่ย ต้องถึงแหละ แต้มก็เริ่มฝาแดงก็เริ่มล่อยหลอลงไปทุกทีนะครับ แต่ที่แน่คือได้ปืนมาเพิ่ม2กระบอกแล้ว 2-3 กระบอกแล้ว เอาไว้ลุยเที่ยวโหดนะ เฮ้ย ได้ปืนสกาอีกแล้ว หรือเห็นว่าเราไม่มีโต๊ะก็เลยให้ปืนเยอะ กระป๋อง3กระป๋องเรียงกันได้ตั้ง60ไก่2อ่ะ เนี่ยเป็น100แล้วเนี่ย เฮ้ย รวมแล้วเกือบพันเหมือนกันนะ แต้ม cover นะครับ เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น อาจจะแบบไม่ต้องเติมก็ได้มั้งเนี่ย จะถึง 7,000 หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปเช็คในคะแนนใบ cover ก่อนนะ จะหมดแล้วครับฝา เพิ่มมาอีก39 <laughs> ต่อชีวิตไปอีกนิดนึง แต่ดึง แต่ดึง เฮ้ย <laughs> ต่ออีกนิดนึง จะหมดแล้วมั้ง น่าจะหมดรอบนี้นะ โอเค เรียบร้อย เช็คคะแนนหน่อยสิ ใบ cover ตอนนี้มีเท่าไหร่อะ 7104 ขาดอีก 400เหรอ 309 396 เฮ้ย ทุกคนมีโอกาสได้ว่ะ จริงๆ โอเค เดี๋ยวผมไปตามเก็บฝากันก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตื่นเต้น ตื่นเต้น คลิปหน้าน่าจะได้แล้วนะ โอเค นั้นไปแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย